เหรอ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  ตามกูไปเอฟตามกูไป
I won my last match.
เห็นตึกนี่เลยเนี่ย
เอ้า อัง
เอียง
ดีนะ
ใช่ อย่าไปกลัวดิ
Let's fight together.
เฮ้ยกดมายัง โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มาเปิดที่
ไปโดดวงเหลือง
เป็นโอเค
ทำเลยหรืออีเวนต์ อีเวนต์ก็เหลือง
เอ้ยมองเกาอีเวนต์ก่อนใต้ค่อยออก สบาย
ว้าวว้าว เชี่ยกดมาทีมสี่กูเรียนบ่เป็นโอ้ย
ปกติก็ลงทีมซีตลอด
มาสี่คนบักเด็กเหี้ย
นั่นแหละ ชิวๆตัดคิดว่ามีมึงกับกูอยู่สองคน
โอ้ยกูเล่นเกมบ่เป็นหลักอ้ายเขา
โอ้โห เอาไปยังเอาไปยังเขาเจอกันแค่พบผ่านไป แล้วก็จากไป
เกมผมมา อุ้ยตี
ว้าวกูไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่เจวะ เฮ้ย งูบอดี้วะ
เดี๋ยวก่อน อย่า
มีอยู่7 คนน่ะ
Marked a location.
เพื่อ
ห้องกับซีแล้วอ่ะ อยู่ในนี่ในบ้าน เออเอฟโทรศัพท์กูเอฟเฮลเฮล วิ่งออกเลย สวย โอ้ยโอ้ย
Help!
โอ้ยอยู่ลูกซอง
แต่แล้ววะ กูไม่เห็น มันอยู่แถววะ อ๋อ
เจ็บเลย
เออโทรศัพท์เออ
มันเจ็บ
มันมา โทรศัพท์กูเออ
มาหลายนะ
ยังหมูเอาไว้
Help!
โอเค เอฟสุบลองสุบเดี๋ยวกูสุบหมูเองมึงเล่นเลย
เปลี่ยนเอา
หลอนไว้เอฟ
ขวามือจะเอ๋
หลอนไว้หลอนไว้ เหลืออีก2 วิ
Thank you.
เฮ้ยมันลงแล้วขวามือขวามือ เรื่องเทิงหมาไม่ยงเทิง น่าจะนะ เฮียกูต้องเซตหน้าจอก่อนตอนนี้ หน้าจอกูไปแหละ สวย
Marked a location. Marked a location.
ใจเย็นนะเพื่อน
หนึ่งสอง
หาสองเหรอ ซุปโมได้นะ มันอยู่แถววะ
ออกมาได้
เสียงตีนหมูเฮาแม่นบ่
บ่หูอ่ะ
โทรศัพท์กูแม่งเออวะไอ้เหี้ย
Thank you.
จอบ่สมประกอบแล้วตอนนี้เปื้อน เปื้อนน้ำ
เอาซีโต้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเน็ตก็ไปโอ้ชีวิตกู สีโตกันแล้วแต่เฮาตอนนั้น เฮ้ยเน็ตกูคือปิก เดี๋ยวกูย้ายโซนมาวะ กูบ่ได้อยู่โกเอเชียวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไผยิงกูวะ
เออ
อ๋อบ่แม่น ตกกะจ้าหมอ
แม่นแล้วตัวนี้
เฮ้ยเอฟ เฮ้ยเอฟหมู่แตกเลยเอฟ อยู่ไสวะ
ไม่สุดเลย
ทางเทิงมั้ง เสียงอยู่แถวเนี่ย โอ้ยปิงปิง เอฟอยู่ทางขวาขวา
Watch out!
โอ้ปิงปิง600
Help! Marked a location.
ปิงอายหลายแห้ง
อี
เอฟใจเย็น
อ่า มึงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยปิงกูปิงบอกกูตัว ไปเกิดไหมหมอเกา
ที่ได้
เฮีย100 นัด100 นัดยิงหัวบ่ตายว่ะเอ้ยยิงบ่แรงเลยว่ะระยะไกล
ไหนมันต้องปิ๊ก
อืม เดี๋ยวปิดจอเปิดไมค์แป๊บ
โอ้ดี
กูอยู่ใส่เนี่ย กู
Marked a location.
เฮ้ยบักเอฟโอ้กูแต่มันตาย
Watch out!
เออใส่วะ เดี๋ยวจะคนเดี๋ยวเฮาสองสาม
Watch out!
เฮ้ยมันอยู่เทิงเนี่ย เทิงเนี่ยยังมีตัวอยู่หมายถึงมันยิงกูอะ
Watch out!
ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบ
เอิบเอิบหยังอ่ะ
ฮึบฮึบ นี่สวยเพื่อน
Awesome. Watch out!
เฮ้ยทนายทนาย อย่าเล่นแรงดีทนายอ่ะ ไม่ชอบเลย ยิงมาจากไหนกัน ขยันยิงกันจังเลยนะ มีของแต่งอะไรมั่ง ฮึบ เอ้ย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 ทางไหนวะ ผู้ใดยิงกู เฮ้ยหมองกูมี น่าจะทางหน้ากู เอฟ เอฟมองมึงมองมึงข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างมีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมี ระวัง ไม่อยู่ใส่ละ ในบ้านหรือเปล่า
อืม
ฝั่งตรงข้ามมีนะ
เป็นกด
ตรงข้ามที่แบบตรงข้ามเลยอะ เห็นมันมาแล้วอาจจะมาแล้วเสียงตีนเด้ อยู่หันอะ
Watch out! Watch out!
สองโตมั้งนี่ เสียงตีนอะ ไม่พาระเบิดใส่กูนำวะ เฮีย เอฟ โอ้โทรศัพท์โอ้โทรศัพท์กูดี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 กูตายเลย โอ้โทรศัพท์หัวควยเอ้ย
อุ้ยคนยิงบ่ออกจัง
ก็เออมันยังบ่ออก โทรศัพท์กูนี่บอก เช็ดเลยเช็ดแบบหนังหนับเลยเอมี่เนี่ยนั่นมึงไอ้ยังหันนั่นตายหายนั่น อยู่ขวามั้ง มันร้อนเหรอวะ